หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ้าวสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ YouTube เราจะมาทำของเซอร์ไพรส์โอรีโอ นี่โอรีโอเยอะมากๆเลย พี่เบสมีวิธีทำแบบเซอร์ไพรส์กินแบบใหม่แสนอร่อย พี่เบสเริ่มเลยครับ ก่อนอื่นเราบิดบิด
แต่ก่อนอื่นเราต้องกินก่อนนะเฮ้
กินก่อนเหรอ <laughs> ก่อนอื่นเราทำอะไรพี่เบสบอกหน่อย
ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเปิดโอรีโอแล้วก็เอาครีมออกก่อนนะครับ
อ่า เราช่วยกันช่วยกันเอาครีมออก แล้วก็วางไว้บนจาน อ๋อช่วยกันนะครับ ช่วยกันเอาครีมออกเลย
เอาครีมออก
นี่นี่ไบร์ทเอาครีมออก
เอาครีมออกนี่มันยากมาก
ยากไหม
ยาก
เฮ้ยไบร์ทก็ทำได้อะ บิงทำได้ไหมลูก
ได้แล้ว
ได้แล้วใครได้แล้วถือไว้นะ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปทำไงต่อครับพี่เบส
เอาใส่ถุง แล้วก็ทุบทุบทุบฮะ
เอาใส่ถุง หุย จริงปะ ทุบครีมเหรอ เอาครีมใส่ถุงเหรอ
ไม่ใช่
เอาอะไรใส่
โอรีโ
อ๋อ เอาโอริโอ
ไป
อ
ใส่
ใส่ได้ไหม
ใส่ได้เลยลูก ใส่ได้เลย แบ่งเป็นสองถุงเลยลูก
เฮ้ย
ใส่ถุงลูกไม่ได้ใส่ปาก
ขอใส่หน่อย
ไอ้
ว้าว น้องไบร์ทใส่ถุงแล้ว
จากนั้นก็ทุบทุบทุบ
ทุบๆเลยใช่ไหมหุยหุยหุยน้องไบร์ททุบแล้ว อู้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  นี่พอแบงค์รู้แล้ว ถ้าเราจะทุบให้ละเอียดอ่ะ เราต้องใช้ถุงมือเดอะฮัก นี่เรามีถุงมือเดอะฮักด้วย นี่อีกอันหนึ่งมาแล้วหู
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย โอ้ โห ทำได้อะทำได้ โอเคครับ เราทุบเสร็จแล้วด้วยถุงมือเดอะฮัก แต่ว่ามันยังไม่ละเอียด พอแบงค์มีค้อนทอมาด้วย ทอเทพเจ้าสายฟ้า ให้บิงเป็นคนทุบเลยใช่ไหมอ่ะพี่เกสจับถุงให้หน่อย พอแบงค์มีค้อนทอมานี่
แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าทุบมือพี่นะ
ทุบเบาๆลูกทุบตรงนี้เบาๆ เอ้ยบิงใช้ค้อนทอ
อย่าทุบ
อย่าทุบมือพี่นะ
อ่ะให้พี่เกสเป็นคนทุบเลย นี่ ทุบแบบละเอียดถี่ยิบ โอเคครับ ตอนนี้เราทุบโอริโอของเราจนแหลกละเอียดนะครับ เป็นผุยผงเลย พี่เบสครับ แล้วขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ใส่ถ้วยครับ
นึกว่าใส่ปาก ใส่ปากเลยไหม จะได้จบจบ อ่ะใส่ถ้วยค่อยๆใส่
<laughs>
ระวังหกนะ
ระวังเพราะว่าตะกี้มันแตกนะครับ ต้องระวังระวัง
ใส่ถ้วย ว้าว
น่ากิน
อือหือ
โอ้ยไบไบใส่ได้เหรอ โอ้สีดำเลยอ่ะ
เหมือนดีเลยอ่ะ
หูเหมือนดินเลยอ่ะ เราจะปลูกต้นไม้เหรอเนี่ย
ใช่
พ่อแบงค์ว่าพี่เบสจะปลูกต้นไม้นี่นะ แล้วพี่เบสไม่ยอมบอกพวกเราด้วยว่าทำอะไร โอเคครับ พี่เบสบอกว่าขั้นต่อไปใส่นม นี่ไบร์ทเอานมไป
ใช่
เดี๋ยวน้องไบร์ทจะเทนมลงไปแล้ว อุ้ยเทนมลงไปในดิน เอ้ยไม่ใช่เทนมลงไปในโอริโอ
ให้หมด
แค่นี้แค่นี้
แค่นี้แค่นี้อุ้ยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แล้วก็คุย
โอเคครับเราใส่นมลงไปในดินแล้วเอ้ย
ไปว่า
เฮ้ยโอริโอ
ใส่นมลงไปในโอริโอ
ใส่โอริโอ
แล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อครับพี่เบส
เหมือนดินเลย
ใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่ไปหยิบไข่มาเลยครับหยิบไข่มาไข่มาแล้ว ว้าว
โอ
หูใส่ไข่หลายฟองเลยอ่ะ
้ แสดงว่าต้องมีใคร
เฮ้ยตอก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 หูตอกไข่กันใหญ่ เอาตอกตอกตอก
อันนี้ของจริงนะ
เส สาเหตุที่ต้องใส่ไข่นะครับเพราะว่ามันต้องให้เนื้อจับตัวกันครับ
โอ้ มีความรู้ด้วยอุ้ยอุ้ย
แตก
โอ้ โหโห
โอ้โหบอกไข่มาแล้ว
โห โหมันอุ้ยอย่าให้เปลือกลงไปนะพี่เบสพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ก็เลย
ว้าวโหไข่แดงแตกไปเลยอ่ะพี่เบส
หมายว่าใบจะคนอ่ะ
แต่ว่าพี่เบสยังทำดีนะไม่มีเปลือกลงไป
จะ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ตีไข่ครับ
โอเคเอาอุปกรณ์การตีไข่มา
นี่นี่
ว้าวเรามีที่เจียวไข่ด้วย
ขอหน่อย ขอหน่อย
อุ้ยอุ้ยพี่เบสเริ่มตีไข่แล้ว
ขอหน่อย
เดี๋ยวให้พี่เบสเป็นคนตีลูกเพราะว่าขั้นตอนเนี้ยมันต้องให้เด็กโต
มันใช่เพราะว่า
มันอาจจะทำยากนิดนึง มันอาจจะหกได้ พี่เบสครับแล้วขั้นตอนต่อไปต้องทำไงครับ
ใส่ไมโครเวฟครับ
ใส่ไมโครเวฟเลยเหรอจริงปะแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงอะ
จริง ออกมาคล้ายๆเค้กครับ
เหรอ
จริงครับ
เฮ้ยเราจะได้กินเค้กโอริโอกันแล้ว โอเคครับตอนนี้เค้กของเราก็พร้อมจะเข้าไมโครเวฟแล้วพี่เบสยกเข้าไมโครเวฟเลย
มันก็วี อยากกินกัน
อ่ะเกดยกไป
เอาเพื่อนๆหลอดด้วย
ปึ๊บใส่แล้วใส่แล้ว ใส่เข้าไปแล้ว
ทุกครั้งที่ผมเปิดไมโครเวฟผม
โอกินวินาทีอ่ะ
เฮ้ย
พอเสร็จแล้วมันจะเต้นใช่ไหมพ่อ
เราต้องมาลุ้นกันใช่เสร็จแล้วมันจะดังติ้ง
อยากกินโอริโอ
อยากกินไหม
อยากกิน
โอ้พี่เบสมีวิธีด้วยอ่ะ โอ้ เป่าคาถาให้กับเค้กโอริโอของเราไปด้วยเหรอ
เป็นไสยศาสตร์
เล่นไสยศาสตร์ด้วยเหรอ
เป็นไสยศาสตร์
เราทำวิทยาศาสตร์แล้วเราต้องมีไสยศาสตร์ด้วย
เย้
เสร็จแล้ว
แต่ว่ามันร้อนมากตอน
มาดูกัน หุยมันมันพองเลยอะเค้กโอริโอของเราอะหูหูควันออกมาเลยอะเป็นควันเลย
ทำไมมันดูแปลก
อืมมันอาจเดี๋ยวเราต้องชิมสิมันมันจะอร่อยหรือเปล่า ไปรีบวางรีบวาง รีบวาง
โอ้
โอ้ โห
ๆยังจะไข่เจียมอ่ะ
อย่างกับไข่ไหม้เลยอะพี่เบสอร่อยไหมเนี่ย
ไม่ชิม
ผมต้อง
มันต้องชิมแล้วล่ะ
ผมว่าต้องคู่กับวิปปิ้งครีมครับ
ร้อนร้อนร้อน
ไม่งั้นไม่น่ารอด
รอแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อช้อนให้
เหมือน แต่
ว่าไงครับพี่เบส
มันต้องคู่กับ
ผมมันต้องคู่กับวิปปิ้งครีมครับไม่งั้นไม่รอด
โอ้ได้ได้ได้เรามีวิปปิ้งครีมด้วย
ไม่งั้นมันไม่ร่อย ไม่ร่อยจังมือนะ
มาแล้ววิปปิ้งครีมเขย่ากันครับพี่เบส พี่เบสเขย่าแล้วนะครับ
เยอะแยะมากอ่ะ
เขย่าอีกเขย่าอีกครับพี่เบส
แหวะแหวะแหวะ
เขย่าเยอะๆครับก้มหน้าลง ก้มหน้าวิปปิ้งครีม เบสเล่นมุกเหรอ
ไม่ใช่
นี่มันต้องทำอย่างนี้ โอ้โหพี่เบสบอกให้ก้มหน้าลงไหนก้มหน้าลงเลยอ๋อ
เล่นมุก
อ่าโอเค พี่เกสจะบีบลงไปแล้ว โอเคพอพอ
โอ้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงเรามาแต่งหน้ากันก่อนเรามีเรามีที่แต่งหน้าเค้กด้วยนะไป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 หยิบให้หน่อยที่แต่งหน้าเค้กเมื่อกี้เก็บไว้ตรงไหนเดี๋ยวพ่อไปดูสิ ตรงนี้ป่ะ
เฮ้ย เฮ้ย มีด้วยเหรอเนี่ย
กระทบแบบเนี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละได้ได้ได้
นั่นแหละนั่นแหละ
อุ้ยเริ่มสวยแล้วว่ะอีกอีกอีก อีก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  อีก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 พอ ความสวยเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะพี่เบสต่อไปเรามาดูรสชาติดีกว่า
แค่
พี่เบสชิมนะครับ
นะครับ
พี่เบสตักลงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เบสเริ่มเป่าเฮ้ยร้อนร้อนร้อน
ร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนทำไงดีทำไงดี โอ้ตอนนี้เริ่มสุมหัวกันแล้วนะครับ
มันจะอร่อยไหมนี่
มันจะอร่อยไหมนะ
ไม่กล้าชิมหรอกกูท้องเสีย
ท้องจะเสียโอ้โหพี่เบสอ้ำเข้าไปคำใหญ่ โอ้เป็นไง
ร้อน
ร้อน
อร่อย
จริงป่ะอุ้ยใช้ได้เหรออุ้ยอร่อยจริงเหรอ
กินกับไอเนี่ยไออะไรนะสีขาวๆอ่ะวิปปิ้งครีม
ใช่ กินกับวิปปิ้งครีม หน้าตาเหมือนจะไม่อร่อยแต่รสชาติพอได้เหรอพี่เกสเอาจริงๆดิ
อร่อย
เรื่องจริงเหรอ อ่ะพี่พี่เกสตักให้น้องไบร์ทหน่อยคำเล็กๆอ่ะ
ตอนแรกรู้รู้สึกว่าเหมือนเหมือนกินแล้วจะท้องเสีย แต่ความเป็นจริงแล้วโอ้โห อืม มันมีความเข้มข้นของโอริโอ
ใช่ไหมแล้วก็มีรสชาติยังไงอีก
และมีรสชาติหวานของ เม็ดสี
โอ้โห
และมีความมันของ วิปปิ้งครีม
เยี่ยมมาก
อืมอร่อยแต่ว่า ก็คือถ้าไม่ใส่วิปครีมอ่ะมันก็จืด
จืด
แต่ว่า ใส่โรยท็อปปิ้งแล้วก็วิปปิ้งครีมก็อร่อย
ใช่มันช่วยให้รสชาติดีขึ้นมาเพราะว่าท็อปปิ้งอ่ะมันมีรสหวานไง
ค่ะ
ใช่
ก็ถือว่าผ่าน
ถือว่าเมนูนี้ผ่านให้กี่คะแนนครับเต็มสิบ
ให้เอ่อ
เก้าครับ
โอ้โหให้เยอะจัง
ไปไปว่าเก้าเต็มสิบ
บายให้เท่าไหร่กี่คะแนน
เก้าเต็มสิบหนึ่งพันคะแนน
โอ้โห
โอ้โหให้เกิน
พี่เกดให้กี่คะแนนครับ
พี่เกดให้เก้าคะแนนเพราะว่าอีกอีกสิบคะแนนอีกหนึ่งคะแนนเพราะว่ามันขาดไอ้นี่ขาดหวานค่ะ
โอ้แสดงว่าอร่อยเหมือนกัน ขาดหวาน ใช่
หวานใช่
ถ้าไม่ขาดหวานก็ให้เต็มสิบเลยค่ะ
โอเค ใช่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะบ๊ายบาย
กดกระดิ่งด้วยทำไมพ่อแบงค์ชอบลืมกดกระดิ่ง